นี่บานมาก็จะประมาณนี้นะคะ ดอกเล็กๆน่ารักใช่ นี่คือ พันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมลูกมะพูดนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องป่านี้จะพามาชม อันนี้คือต้นมะพูดนะคะ เนี่ยเห็นไหมต้นของเขา ลูกดกมาก เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะเห็นไหม น่าลูกของเขาปีนี้ดกมากนะคะ ปีนี้ลูกดกมาก ต้นไม้เยอะแยะบ้านนี้ พามาชมนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เปลี่ยนแนวทำคลิปบ้างนะคะ นี่ อันนี้คือมะพูดนะคะ เป็นไม้โบราณนะคะ ไม้โบราณ ลูกมันทานได้นะคะ ลูกมันกินได้ รอให้มันสุก อันนี้มันยังอ่อนอยู่ นี่ค่ะ พามาชมใกล้ๆนะคะ ลูกดกมาก นี่ค่ะ ลูกดกมากปีนี้นะคะ ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นสีส้มๆนะคะ ไม้ประดับไม้มงคล ไม้โบราณนะคะ นี่ดูให้ดูชัดๆ ดกมาก
แดง
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พี่น้อง โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกใหม่ อีกรอบนึง นี่ ใครรู้ก็ เมมมาบอกนะคะ พามาชมค่ะ ไม้โบราณ ไม้หายาก โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ว่าจะเยอะเปิด